โอ้ยมาจ้ะพี่น้องกินข้าวดึกนำกัน <laughs> ตำบักหุ่ง ต้มหน่อไม้ผักในสวนคือเก่า มาค่ะสวัสดีค่ะ ข้าวแลงข้าวแลงหรือข้าวดึก แต่ว่าข้าวนี่ นึ่งมาใหม่ๆฮ้อนจั่วจั่ว เราเรียบร้อยแล้วมีตำบักหุ่งในสวนนี่แหละทุกอย่างในบ้านหมดเลยพี่น้องแล้วมีปลาทูบ่ในบ้าน มาค่ะแข้งในนิดนึงย่านมันบ่เห็นมา อันบ่ได้โลกความจำเด้ย่านมันสิเต็มมันสิได้จักนาทีบ่รู้ มาค่ะสวัสดีแล้วเนาะมากินข้าวนำกันโลด อยู่หลายอย่างข่อยเมื่อยฝนนำข่อยเมื่อยแตนหุ่นมือก็บวม ไอ้นี่ก็บวมนี่ก็บวมนี่ก็บวมถือไปสี่ตัวมือปัดบ่สั่นตอดตาข่อยแตน <laughs> ก็ไปถางป่ากล้วย <laughs> ฝนตกกรีดยางไม่ได้ไปถางป่าพี่น้อง ว่าสิเอาข้าไปขยายแตน นำซีแม่เลย เอามือปัดออกมาเลยเนี่ยมือบวมชึงอยู่เลย <laughs> ท่ายาก็กินยาแล้วมาเอาเลยกินแล้วก็สินอน ตกมาแล้วตั้งแต่เช้าแต่ตื่นขึ้นมา แต่มะฮุ่ง บ้านนอกบ้านนอก ใส่ปลาแดกตอนของเราหรอก บ่กินไปมันสิเป็นกระเพาะพี่น้อง กินของในบ้าน หน้าฝนมันหาเงินบ่เก่ง <laughs> ตำบักหุ่งใส่ปลาแดก ตอน ต้มหน่อไม้อหย่างเนาะ มาฮะ งามมากบ่มีปัญญากินพี่น้อง แต่เต็มไปหมด ไปฝากไว้บ้านเพิ่นก็บ่มากินผักมากินผักเพิ่นก็อยู่ในเมืองพุ่น เพิ่นก็บ่ออกมามันกลัวเพิ่น <laughs> คันบ่ฝนเพิ่นก็ออกมาอยู่ เก็บฝากเพิ่นอยู่ ข้าวกล่อง นั่น สร้างผักบุ้งหมดเลย แซงผักบุ้งแซงอันผักอัน ก้านจอง <laughs> เป็นมันบ่น่าปลาทูข่อย <laughs> ซื้อมาทอดแต่ผู้เฒ่าปิ้งไม่ได้ทอดแต่ปิ้ง ปิ้งปลาทูปิ้งใส่กรอกให้เพิ่น เพิ่นกินนี่คือเฮาบ่ได้เด้ผู้เฒ่า <laughs> กับลูกชายเพิ่นเหรอวะ <laughs> เหมือนเรื่องไม่ละ มัดมือเลยบ่เนี่ย ไปทางอันท่านแท้หน้าว่าสิขยายกาคา แต่นำเอาตัว <laughs> สี่แม่ <laughs> โดดลงแถบที่บ่ทันโดดลงมาได้นะ ปัดบ่ทันนำขุนตาข่อย <laughs> มาเร็ว ปกติสิมาช่วงอัน ไปฝนต้นหนาว เขาเริ่มสิออกห่วงออกหยังสินะ พวกแตนพวกขึงพวกตอนเขาสิมาเห็นหั่ง อันนี้มาเร็ว <laughs> บ่ได้ตั้งใจ หน้าผากเป็นพื้นเต็มอยู่ยุ่งไล่ครับ ฝนตกความได้เฮ็ดกลางฝน เพราะว่าคิดว่ามันมีฝนที่มันคือบ่มียุงล่ะสิโอ้ที่ไหนได้โอ้คิดผิดพี่น้อง <laughs> ปืนนะ สงสัยมีโอกาสเป็นไข้เลือดออกไปเด้อปีนี้เบิ่งอาการ เป็นบูบูว่าบาหลายเที่ยอยู่ เป็นพื้นหลายเที่ยเลยพี่น้อง เขาบอกว่าสิป่วยอยู่ปีนี้ ป่วยมาทุกปีอะแต่ว่าบ่ได้เป็นไข้เป็นหนาวเพียงว่า เป็นในร่างกาย ขาเป๋2 ปี 3 ปีมาติดกัน <laughs> นางละขา สะดุดล้ม มึนๆน้ำหน้าฝน ข้าวตอง งามงามหน้าฝนพี่น้องพักมัน ทุกอย่างล่ะแต่มันบ่มีปัญญาจะกิน กินผู้เดียวผู้เฒ่าก็กินน้ำบ่ได้แล้วผู้เฒ่าก็กินของอ่อนของหยังไปละ เฮ็ดให้ก็ต้องเฮ็ดให้แบบบ่เผ็ด ไก่แล้วกินน้ำเนื้อลงมากินน้ำไป เจ็บแถวเจ็บเหงือก แต่ว่าบ่ค่อยได้เข้าหากันนะเพราะว่าเพิ่นเจ็บบางทีบังคับเพิ่นกินได้ถ่ายคลิป เป็นว่าเพิ่น กินผู้เดียวเอาแน่ก็แน่ก็มีบักอันน่ะแอล ลูกชายเพิ่นน่ะกินนะ เขาได้ให้กัน เรื่องหมาเลยจึงพ่อได้ให้กัน เลยแต่ง ต้มไปน้อยๆหักมาอยากกอกต้มไปน้อยๆเลย มันหอม ต้มข้าวเปลือก นี่เป็นหน้ากินพี่น้องปล่อยแกถึง เรากินไม่ได้ แก้วบ่ดี เลยจะนั่งเบิ้ง <laughs> กินของประหลาดมันบ่ต้มไข่บ่ทอดไข่บ่ตุ๋นไข่ให้กะแม่งของประหลาด แล้วก็ปลาโอเค แกเนาะ ตะกี้มีหมูเด้ ไอ้พวกจังซี่จังซี่เฮ็ดมาบ่เหลือนี่โยนให้หมูให้หมูให้หมูเนี่ยบ่มีแล้วข่อยเอาไว้ข่อยเอาอยู่ข่อยเลยออกหมด ขายหมด มวนหมูขาวด้วยหมูดำหมูอ่อน หมูป่าหนาแหลมมาหมูผสม โอ้ยตัวผู้มันดุ ตัวแม่บ่เคยเด้อตัวผู้น่ะโหเอาบ่ได้ มันหมุนคอกก็เอาบ่อยู่ก็เลย ออกเอาออก ถึงพระน้ำหลายแบบพี่น้อง ผมต้องเฮ็ดเวียก กินยางบ่ได้กระทัง ป้าทังน่ะ สิลงกล้วย <laughs> หลังมือข่อย <laughs> ปัดออกมาท่านนำขุมตาเลยอ่ะ <laughs> ปัดออกท่านเลยมานำหลังมือ ซีแม่ละแต่เหลือง <laughs> บักข้าเนี่ยเห็นขดวกกลางๆแล้วกันแน่นะ เข้ากันเสยแบบ <laughs> คนกินมากันเลย ฝนกำลังตก ไปไสบ่ได้เฮ็ดเวียกในบ้านไปแล้ว <laughs> โอ้ย ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้อพริกแห้ง ปลาทูก็สิเป็นมันได้ บ่กินให้ลูกชายก็ได้เด้ <laughs> มันตัดแล้วบ่พี่น้อง ความจำเต็ม ให้ลบอยู่ ไปเบิ่งนี่เด้อ เบิ่งก็สิส่ำนี่ล่ะ พยายามมันตัด มันจะคว่ำเนี่ย ลูกกับพ่อกับเพื่อน มันแซ่บ บ่ได้ลบความจำแม่ มันเตือนข่อยมาสองมื้อ ยากแต่นำฝน ข่อยก็ยากแต่นำนายกข่อย <laughs> ข่อยรุ่น <laughs> ก็เนี่ย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกินต่อละ ไปเสียโทรศัพท์